ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งเนี่ยวันนี้ผมมากับชุดบล็อกตัวเก่งเลยนะครับของทาง DEWALT นะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า โอ้ย หนัก DWMT 74739 นะครับ ตัวนี้เป็น Impact ด้วย หมายความว่าสีดำมาอีกแล้ว ถ้าเกิดคุณเห็นลูกบล็อกสีดำนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ เป็นที่รู้กันว่ามันจะเป็นลูกบล็อกที่ใช้กับพวกบล็อกกระแทกต่างๆนะบล็อกลมบล็อกกระแทกทั้งหลาย ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะครับมันก็เป็น 2 in 1 เลยก็คือใช้กับก้านได้ แล้วก็ใช้กับตัวบล็อกลมได้เห็นไหมครับเนี่ยบล็อกลมบล็อกกระแทกนะครับไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้หมดเลย แล้วก็ตัว ratchet ของเขาเนี่ยนะครับไอตัวเนี้ยนะครับมีฟันถึง 72 ฟันเลย ดูดีเลยนะ มีทั้งหมด 23 ชิ้นนะครับ เครื่องมือข้างในนะครับ ด้วยที่เขาบอกว่ามันอึดมากๆนะมัน tough มากๆ เขาเลย lifetime warranty เลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ warranty เป็นแรมเลยนะ แรมคอมพิวเตอร์นะส่วนใหญ่จะ lifetime ใช่ไหมครับ ตรงนี้จะมีหูหิ้วให้ด้วยนะครับ เพราะด้วยความที่แพ็กเกจนี่มันหนักมากนะ หนักน่าจะเกิน 5-6 โลนะครับนะก็จะมีหูหิ้วให้นะครับ ซึ่งหูหิ้วเนี่ยมันสามารถวางให้มันราบไปอย่างนี้ได้นะครับ จะใช้ก็ดึงนะ ตรงนี้ก็เป็นฝาพับนะครับ แล้วก็เป็นกระจกใสนะครับ แต่ว่ามีสีเก๋ดี นะครับ เวลาเปิดก็ อย่างนี้สองข้างด้วย ตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ ล็อกแน่นหนาเลยนะครับ เปิดมา โคตรสวยอะเหลืองดำ <laughs> เข้าใจทำจริงนะ ก็สมเป็น DEWALT ดีนะครับ โหทุกอย่างแบบหนักแน่นมากเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวเลขระบุหมดเลยว่า บล็อกตัวนี้เป็นเบอร์อะไรนะครับนะมีตั้งแต่เบอร์ 24 22 21 19 18 17 16 15 14นะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็มี 13 หลุดมาตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้เป็นนิ้วครับนะเริ่มตั้งแต่ 1 นิ้ว 15ส่วน16 7ส่วน8 13ส่วน16 3ส่วน4 11ส่วน16 5ส่วน8 9ส่วน16 1ส่วน2แล้วก็7ส่วน16 นิ้ว หมายความว่าบล็อกตัวนี้คือแบบครอบจักรวาลมาก เจอหัวน็อตแบบไหนก็ตามคุณไขได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเป็น มิลลิเมตรหรือหน่วยเป็นนิ้วนะทำมาทั้งทีมันต้องงี้แหละนะครับทำให้เต็มเหนียวเลยนะครับเอาหยิบลูกบล็อกให้ดู1ตัว ตัวนี้เป็นขนาด 1 นิ้วเห็นไหมครับก็จะมีตัวเลขระบุไว้ 1 นิ้วเนี่ยถ้าเป็นเศษส่วนก็จะเป็นแบบนี้15ส่วน16โคตรเท่อะ เท่มากเลยนะเนี่ยแล้วมีรหัสเลยนะครับลูกบล็อกแต่ละตัวนะ 75-119D 75-104D เห็นไหมครับนะเขาก็จะมีรูให้แบบนี้นะครับซึ่งตัวรูเนี่ยนะครับจะใช้กับบล็อกลมแล้วก็บล็อกกระแทกได้พอดีเลยนะครับรูนี้นะครับโอ้ดูแข็งแรงนะแน่นหนามากนะครับแล้วตรงนี้พิสกรีนโคตรดีเลยนะสวยมากทีนี้มาดูแบบมิลลิเมตรบ้างนะครับนี่เห็นไหมมีรหัสครบทีนี้มาดูตัวอะแดปเตอร์ตัวแรกนะครับตัวนี้เอาไปใช้กับ Impact Driver ได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำหรอกนะครับมันค่อนข้างจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะแต่ถ้าในกรณีอย่างเช่นใช้กับดอกเล็กๆแบบนี้นะกับ Impact Driver นะครับเนี่ยขึ้นปีนหลังคาไปนะไปไขนู่นนี่นั่นนะครับพอได้นะใช้กับ Impact ก็สะดวกดี ต่อมาก็คือตัวนี้นะครับเป็นก้านต่อนะในกรณีที่คุณอยากจะไขในจุดที่มันอยู่ลึกเข้าไปนะครับก็ใช้ก้านต่อตัวนี้นะครับโคตรแข็งแรงก้านอย่างเดียวก็หนักแล้วนะแล้วก็มาดูตัว ผมไม่รู้เรียกอะไรนะครับก็แก๊กเราเรียกกันก็แก๊กใช่ไหมครับตัวนี้นะชื่อรหัสของมันเลยนะครับก็คือ DWMT 71805DM สีดำเลยนะครับแล้วก็มีก้านผลักตรงนี้นะ บิดซ้ายบิดขวานะครับโอ้โหเสียงรู้เลยเฟืองข้างในโคตรละเอียดเนี่ยฟังเสียง เห็นไหมครับ คือเฟืองข้างในละเอียดมากที่เขาบอกว่ามี72ฟัน คือถ้าเป็นก๊อกแก๊กเข้าไปมันจะเสียงมันจะหยาบกว่านี้หมายความว่าเราบิดเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมีเฟืองที่ห่างกว่าแต่ตัวเนี้ยเฟืองถี่มากเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้แล้วน้ำหนักดี เอาเรื่องเลยนะครับนะตรงนี้เขาซ้อร่องมาให้แบบจับถนัดมากขึ้นนะก็เก๋ๆนะครับนะแล้วทรงมันจะแบบเพียวๆนะเหมือนไม้เบสบอลนะดูดีเลยนะครับแล้วรู้สึกถึงความแข็งแรงมากๆหนักมากสมมติจะต่อก้านต่อนะครับไอ้รูเนี้ยเอามาใส่กับตัวลูกปืนตัวนี้เวลาเรากดหัวตรงนี้นะครับลูกปืนตรงนี้มันจะยุบลงไปนะเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปได้ง่ายนี่ปึ๊บ นี่แบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่กับลูกบล็อก แบบนี้ ปึ๊บแจ่มแมว ผมยังชอบเสียงเฟืองเลย เสียงโคตรละเอียดนะครับเวลาเอาออกก็ดึง นี่ ส่วนอันนี้เอาออกง่ายหน่อยก็คือกดตรงหัวนี้ปึ๊บ ดึงออกนะครับอันนี้เป็นบล็อกกระแทกนะครับของ Stanley Fat Max นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะแรงแรงมากนะครับ SBW 920นะครับตัวนี้แรงถึง370 นิวตันเมตรถ้าผมจำไม่ผิดนะผมใส่กับลูกบล็อกเบอร์24เลยนะตัวใหญ่สุดตัวนี้มันจะเป็นล็อกอัตโนมัติเห็นไหมครับมันจะไม่มีรูเห็นไหมครับมันจะไม่มีรูในการล็อกนะครับ เนี่ยยัดเข้าไปแบบนี้ แต่ไม่หลุดนะครับเนี่ยไม่หลุดนะ ต้องดึงแรงๆถึงจะหลุดนะครับ ฟังเสียง สุดยอดเสียงนี้ก็ดี เดี๋ยวไปลองนะถอดล้อรถดูนะครับชิวๆ <coughs> ถอดนี้ก่อนใช้วิธีดึงออกเลยนะครับดีใช้งานสะดวก อ่ะไปเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับอันนี้เป็นรถกระบะของพ่อผมนะครับ D-Max ใช้ลูกบล็อกเบอร์19นะครับในการถอดไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ1 2 3เนี่ยถอดสบายนะครับแล้วก็รับแรงกระแทกสบายๆเลยนะครับอีกอันหนึ่ง เห็นไหมครับสบายหรืออ่ะใส่คืน เนี่ยใส่คืน สบายๆเสร็จแล้วแน่นอนครับถ้าเกิดคุณจะไขล้อ <coughs> ต้องใช้กับประแจปอนนะครับก็เดี๋ยวผมจบด้วยประแจปอนอีกทีนึงนะนี่ก็เอามาใช้กับประแจปอนทั่วไปได้นะครับ เรียบร้อยโอเคอันนี้คือรถผมสมมติถ้าเกิดผมจะไขนะน็อตตัวนี้เนี่ยนะครับผมไม่สามารถใช้ไอ้ตัวก้านนี้เองเดียวได้เพราะมันจะติดเนี่ย ติดแบตเตอรี่ติดนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใช้กับเจ้าตัวก้านต่อตัวนี้แล้วก็ใช้กับลูกบล็อกเบอร์เศษ1/2นิ้วนะครับนี่คือข้อดีของมันก็คือมันหาได้ทั้งนิ้วและมิลนะครับในกล่องเดียวกันเลยนะครับนี่คือข้อดีมากๆตัวนี้ใช้เศษ1/2นิ้วนะครับก็ไม่ต้องไปหาลูกบล็อกที่ไหนเสร็จแล้วผมก็ต่อมันกดนี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปปุ๊บ คุณไม่ต้องกลัว ว่ามันจะหล่นลงไปในเครื่องในเวลาใช้งานเห็นไหมครับ เพราะทุกตัวเนี่ยมันล็อกเข้าไปในรูนะครับทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ นี่คือข้อดีมากๆทีนี้เวลาคุณจะไขออกก็บิดตรงนี้มาปุ๊บ แล้วก็ไขออกนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ออกมาละ ทีนี้ไขเข้าก็ปิด ปุ๊บนะครับแล้วก็ ไขเข้านะครับผมขออนุญาตจับนี้นะเพราะว่าบังกล้อง เห็นไหมครับว่าตัวก้านเนี่ยมันจะเลยแบตเตอรี่มานะสบาย ล็อกให้แน่นครับ เรียบร้อย นะใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ต้องกลัวร่วงนะครับที่สำคัญคือมีลูกบล็อกทุกขนาดนะทั้งมิลทั้งนิ้วเยี่ยมเลย โอเคอันนี้เป็นเหล็ก9มิลที่ผมรีวิวเจ้าตัวสว่านดอกสว่านของ DEWALT นะครับอันนี้เป็นน็อตขนาดครึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองไขด้วย Impact นะครับของสแตนเล่ตัวนี้จะลองไขเข้าไปเรื่อยๆเลยลูกบล็อกขนาด21มิลไขเข้าไปนะครับ นี่พอดีแล้วนะแล้วผมจะย้ำเข้าไปอีกนะครับ ย้ำเข้าไปอีก ดูนะครับ ขาดเลยเห็นไหม เห็นไหมครับกระแทกจนขาดเลยนะครับตัวสแตนเล่นะครับ370นิวตันเมตรไขจนขาดสบายๆ โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะก็คือมันมีลูกบล็อกทั้งมิลลิเมตรและเป็นนิ้วจะเห็นว่าผมสามารถใช้งานทั้งหมดเลยนะครับในการไขพวกน็อตต่างๆเนี่ยด้วยตัวมันชุดเดียวเป็นนิ้วนะก็ไปไขพวกไอตัวข้างในรถนั่นได้เป็นมิลก็ไปไขล้อไขน็อตอะไรในงานอื่นๆได้นะครับสามารถทำงานได้แบบหลากหลายมากแข็งแรงมากๆนะเหล็กตันๆหนาๆเลยนะครับคือรู้สึกถึงความแข็งแรงได้แล้วก็อันนี้คือไม่ยาวเกินไปยาวกำลังดีตัวก้านต่อก็ดีนะครับน้ำหนักดีแล้วตัวนี้ไม่ได้ลองให้ดูเพราะว่ามันธรรมดาทั่วไปนะใช้กับ Impact นะครับนะนี่คือข้อดีมากๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ร่วมกับบล็อกกระแทกได้อย่างสบายๆจะเห็นว่าไขได้จนถึงขนาดน็อตขาดกระแทกได้จนขนาดน็อตขาดนะครับโดยที่ลูกบล็อกเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะสบายๆเลยนะครับรวมถึงไขล้อรถนะครับเวลานั่นก็สามารถเอาใช้ร่วมกับพวกประแจปอนได้อีกนะครับเพราะว่ามันเป็นไซส์เดียวกันตัวมันเองเนี่ยค่อนข้างจะอึดถึกทนนะแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะก็แค่มีตัวก๊อกแก๊กอันนึงมีก้านต่ออันนึงมีก้านต่อกับ Impact อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกบล็อกนะครับทั้งชุดมิลลิเมตรแล้วก็นิ้วแค่นี้ก็ใช้งานได้หลากหลายครบถ้วนแล้วนะครับและที่สำคัญคือนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเบางานหนักนะใช้ได้หมดเลยนะครับใช้กับบล็อกกระแทกได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกล่องก็เก็บมิดชิดแข็งแรงนะครับแบบนี้ นี่อ่ะก็จบไปนะส่วนเรื่องราคาของเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปดูได้คือราคาเนี่ยก็ใช้ได้เลยแหละนะครับแต่คุณภาพก็มากับราคาด้วยนะครับคุณภาพดีมากนะครับอ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ดีจริงนะคือชุดเดียวจบเลยนะไม่ต้องไปหาเพิ่มแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย